วาเลนไทน์นี้ความรักมีแค่แบบเดียวจริงหรือ
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวโรงเรียนวัดมะขามศรีวิทยาคาร ในวันวาเลนไทน์ปีนี้ พวกเราอยากให้ทุกคนมีความรักกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา
พวกเรารักสิ่งแวดล้อมโรงเรียนของเราค่ะ
ผมรักต้นไม้ครับ
รักเพื่อนค่ะ เรารักสวนผักลอยฟ้าของเรานะคะ รักคุณพ่อค่ะ เรารักสิ่งของเหลือใช้ของเราค่ะ
และสุดท้ายนี้อย่าลืมรักตัวเองนะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รักไม่ได้มีแค่แบบเดียว แล้วคุณล่ะ วันนี้มอบความรักให้ใครแล้วบ้าง